บ้านเราเนี่ยมีแอร์อยู่ 4-5 ตัว แล้วก็ชาร์จเกี่ยวกับรถไฟฟ้าด้วย 2 คัน เพราะฉะนั้นค่าไฟในแต่ละเดือนเนี่ยตก 8,000 กว่าบาท ซึ่งนายท่านมองว่า มันเยอะไป ที่บ้านเราครับ จุดนั้นคือจุดชาร์จไฟของ MG นะฮะจุดนี้เราจะชาร์จของ Volvo นะเราจะใช้ชาร์จไฟ 2 คันที่บ้าน แล้วก็มีแอร์อยู่ 5 ตัว ค่าไฟต่อเดือนที่เราเสียก็คือ 8,000 กว่าบาทเสียไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ พอดีนายท่านไปเปิดดูวิดีโอแล้วไปเจอโฆษณาของบริษัทโซลาเทคท่านก็ไปเปิดดูยังไงไม่รู้ แล้วท่านก็เรียกผมเข้าไปในห้องบอกว่าท่านินติดต่อบริษัทนี้สิทำอะไรครับคุณพ่อครับติดโซลาร์เซลล์ไงก็ตามนั้นเลยครับผมก็ประสานเลยทีนี้จบเลย แต่โซลาเทคเร็วนะครับใช้เวลาไม่นานทางนั้นเขาก็ตอบกลับมา แล้วเราก็ได้โทรประสานคุยกัน ทางบริษัทนัดวันให้เลยครับไม่นานครับ แล้วก็ในเวลาการติดตั้งเนี่ย2 วัน 2 วันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทีมงานให้ความรู้เกี่ยวกับระบบไฟ ongrid ดีมากครับ
ครับ โดยบ้านหลังนี้เองก็ได้มีการติดตั้งตัว Optimizer นะครับเข้าไปใต้แผงแต่ละแผงเลย โดยข้อดีหรือฟีเจอร์หลักของตัว Optimizer นะครับเมื่อเราติดตั้งเข้าไปในระบบ คือในเรื่องของปริมาณพลังงานที่ได้มากกว่านะครับหรือ Higher Yield นะครับ โดยที่แต่ละแผงนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยรบกวนภายนอก ตัว Optimizer เองเขาก็จะช่วยในการบริหารจัดการในเรื่องนี้นะครับ โดยในตัว Optimizer เองเขาจะมีฟังก์ชัน Rapid Shutdown นะครับในตัวเลยนะครับ ระบบนี้นะครับคือระบบที่ออกแบบมาเพื่อตัดไฟนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับ ตัวเขาเองก็สามารถที่จะทำงานในระบบนี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ฟีเจอร์ต่อมานะครับคือ Smart O&M คือการตรวจสอบสถานะการทำงานของระบบได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัว Optimizer เองเขาจะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Fusion Solar ได้ โดยเป็นแอปเดียวกันกับที่เราใช้ดูอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะครับ โดยรวมนะครับบ้านของทางลูกค้านะครับมีการใช้แอร์ถึง 5 ตัวนะครับ แล้วก็ชาร์จรถไฟฟ้าถึง 2 คันนะครับ การติดตั้งระบบ Solar Rooftop แบบ Ongrid เข้าไปนะครับ รวมกับตัว Optimizer นะครับ ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
ต้องหาวิธีที่จะช่วยลดการจ่ายค่าไฟลงมาด้วยการใช้แบบโซลาร์เซลล์ที่จะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟได้เพิ่มขึ้นอีกสำหรับใครสนใจครับลองติดต่อประสานกับทางบริษัทโซลาเทคดูนะครับเขามีเจ้าหน้าที่ที่คอยตอบคำถามให้ความรู้เรื่องการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ครับ